สวัสดีครับอ่ะวันนี้มาอีกแล้วนะฮะหนึ่งคลิปช่วงนี้วิวตกมากเลยนะครับ อ่ะ ก่อนเข้าเรื่องเลยนะฮะไม่มีอะไรมากครับ oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับเพื่อนๆ ใครสนใจเรียนก็ง่ายๆฮะเบอร์โทรอยู่มุมล่างมุมซ้ายมุมขวามีหมดนะฮะอ่า ไลน์ แอดก็ แอท โอ๊ตออนไลน์นะครับเข้าสินค้าเลยดีกว่านะเนอะอย่าไปเสียเวลากันเลยนะฮะ ตัวแรกครับเห็นบน eBay นะฮะขายอยู่ที่ตรงนี้เป็นการแบบต่อรองราคานะสองสองเก้าค่าส่งอีกสามสิบห้าเหรียญนะครับ เบสเซ็ต เอาเวนไม่แปลงเงินให้ผมด้วยอะ แต่ค่าส่งพันหนึ่งอะสองสองเก้าตีไปร้อยเหรียญร้อยเหรียญก็สามพัน สองร้อยเหรียญก็หกพัน ตีไปหมื่นเอ้ยไม่ถึงสักเจ็ดแปดพันแล้วกันอะนะก็โอเคอยู่นะครับเป็นอะไรครับดูดูตัวเลขดูตัวเลขผมว่าเดาไม่ยากนะคนเก่าๆอ่ะน่าจะเห็นนะเป็นของเก่านะฮะ บอกเลยแนวนี้ตัวเลขเนี่ยเป็นของเก่าลองเดากันว่าอะไรก็ราคาใช้ได้อยู่นะครับบอกเลยมาขายของเก่านะครับ ตัวแรกนะขอเฉลยได้ที่โค้ด เอ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง จี หนึ่ง นะครับ อ่ะมาไปตัวที่สองต่อเลยฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไอเนี้ยผมว่าเด็ดมากเลยนะแล้วก็ผมให้ดูแหล่งเลยแบบ uncensor เลยเพื่อนๆคนไหนอยากขายลองดูนะครับ อ่ะขายไปหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ค่าส่งนะหนึ่งร้อยสามสิบหกดอลลาร์บ้าไปแล้วนะฮะ นี่นะฮะคืออะไรครับวงล้อครับเขาเรียกว่าวงล้อ นะครับวงล้อนะไปแคปภาพมาเพิ่มนะฮะภาพไม่มาเอ้าเวรกรรม แคปไปก็อยู่ข้างนอกโอเคเอาเข้ามาละนะครับ อ่ะ ราคาดีมากฮะ สามพันเก้าร้อย นะครับค่าส่งอีก สี่พันสี่ร้อย เบ็ดเสร็จเกือบหมื่นคือผมจะบอกว่าผมก็ลงมาละนองนะทำธุรกิจเกี่ยวกับขายอะไรมอเตอร์ไซค์นี่ก็คือวงล้อมอเตอร์ไซค์พวกสายแต่งอะ รู้ไหมต้นทุนเท่าไหร่ไปดูกัน ดูใน Shopee ครับ นี่ครับ หลักร้อยครับ ขายเกือบหมื่น เนี่ยแต่ว่ามันมีหลายเกรดนะครับหลายแบรนด์หลายยี่ห้ออะไรเนี่ยแต่ว่าโอ้เพื่อนๆน่าสนใจโคตรบอกเลยจริงๆนะ อ่ะก็ลองไปดูกันนะฮะต้นทุนมีหลากหลายหลักคือเหมือนเกรดคุณภาพอ่ะเหมือนข้าวจานละสามสิบ ห้าสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่ง ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะมันมีหลายราคานะครับจะบอกเลยว่า ราคาไหนแต่ขอให้คุณภาพมันโอเคนะผมว่า เด็ดจริงๆนะ มีหลายทรงหลายสีด้วยนะครับอืมตัวนี้นะ อ่ะตัวนี้นะครับก็ขอเฉลยนะครับได้ที่โค้ด เอ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง จี สอง นะครับเผื่อใครแบบเฮ้ยเราก็มีร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์ขับผ่านทุกวันเห็นวงล้ออยู่หน้าร้านจะลองเข้าไปถามดูหรือเอามาขายนะครับแต่ส่วนตัวผมนี่ก็ได้ลงล้อราคาส่งนะครับว่าเราเป็นร้านขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ <laughs> มาขายแข่งกันไหมมาเอา keyword กันไหมนะ นะถ้าใครแบบบอกเลยนะร้านต่างจังหวัดคุณต้องผ่านร้านมอเตอร์ไซค์แน่ๆจริงๆนะ เอ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง จี สอง นะครับอ่ะ ก็ถ้าคนไหนนะฮะทำไม่เป็นนะครับ อยากจับสื่อมือเปล่านะครับ เรียนก็เรียนกับผมได้นะครับ ที่ oatonline dot com นะฮะ ธุรกิจ eBay ไม่ต้องลงทุนจับสื่อมือเปล่าขายชิ้นแรกนะฮะทำเงินได้ทันทีเลยนะครับ แต่ลงทุนค่าเรียนนิดนึงนะนะนะสอนแบบจับจับสื่อมือเปล่า แต่ว่าไม่ได้แบบ dropship นะครับอ่าเป็นการเอาของไทยมาขายนี่แหละนะครับอ่ะแล้วก็ทิ้งท้ายนะฮะฝากติดตามนะฮะ Subscribe ช่อง YouTube นะครับ เรียนไม่เรียนไม่เป็นไรยังไงฝากติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนทักมาแล้วต้องรีบไปตอบก่อน